ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังเสียง ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ผมพาท่านไปเที่ยวงานเกษตรโดยเน้นไปที่กิจกรรมการแข่งขันแล้วก็นิทรรศการทางด้านสาขาวิชาต่างๆมากมายเลยนะครับ งานนี้ก็เรียกว่าเป็นรายการวิชาการบันเทิง นะครับซึ่งพันพลาดปีนี้ก็ไม่เป็นไรปีหน้าเขาก็จัดอีกแล้วเขาก็จัดผมสังเกตดูนะ ก็ดีขึ้นดีขึ้นทุกปีเพียงแต่ว่าปีไหนคนมากคนน้อยเนี่ย ก็จะอยู่ที่ สภาพเศรษฐกิจ ของผู้ที่มาเยี่ยมชมงานแต่งานเนี่ย ถ้าตรงกับวันหยุดอย่างเสาร์อาทิตย์ หรือจะเป็น วันหยุดนักขัตฤกษ์วันที่ห้าวันที่สิบซึ่งเป็นวันสุดท้ายพรุ่งนี้เนี่ยนะฮะ โอ้คนเยอะมากมากมากมาย ทีนี้ผมติดค้างแฟนรายการไว้ผมเพียงแนะนำว่า นวัตกรรมที่เขานำมาแสดงนั้นเขาก็มีพืชพันธุ์ใหม่ นะฮะวันนี้ก็จะมาขยายความให้ฟังสักหน่อย คือฝรั่ง ฝรั่งที่เราปลูกไว้รับประทานผลเนี่ยนะฮะ ฝรั่งที่ชื่อว่าพันธุ์ ชมพูพิรุณ ชมพูพิรุณ นะครับ เป็นฝรั่งพันธุ์ใหม่ เนื้อ สีชมพู แล้วก็มีกลิ่นหอม เป็นเอกลักษณ์ อันนี้ก็เหมาะสำหรับ ทั้งรับประทานผลสด แล้วก็นำไปแปรรูปก็ได้ครับพี่น้องครับ นะ ผลสดก็ได้แปรรูปก็ดี นะทีนี้ไอ้พันธุ์นี้มันมันมายังไงครับพี่น้องครับมายังไง เอ่อก็เขาก็เกิดจากการที่เขาเอา อ่าฝรั่ง ฝรั่งคั้นน้ำ ฝรั่งคั้นน้ำที่ชื่อว่าพันธุ์ พจ สิบสามขีดสิบ อันนี้ยังเป็นโค้ดอยู่ นะ แล้วก็เอามาผสมกับพันธุ์ แป้นสีทอง แป้นสีทองนี่เราก็รู้จักกันมานานแล้ว ลักษณะเด่นของ อ ชมพู พันธุ์ชมพูพิรุณ ก็คือว่า เนื้อในเนี่ย มันก็จะเป็น สีชมพู แล้วก็รสชาติก็หวาน แล้วก็มันมีกลิ่นหอม ที่เป็นเอกลักษณ์ สามารถรับประทานสด ก็ดี นำไปแปรรูปก็ได้ นะหรือ จะนำเอาเนื้อ มาแช่แข็ง นะครับ สีของเนื้อ รสชาติ ก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้เองที่ทำให้ ฝรั่งพันธุ์ชมพูพิรุณนั้น แตกต่างจากฝรั่งเนื้อแดงที่เรารู้จัก กันในชื่อ หงเป่าสืออะไรเนี่ยนะฮะ ก็ เรียกว่า แตกต่างกันกับคนอื่น ตรงที่ว่าเนื้อเป็นสีชมพูแล้วเนื้อเนื้อรสชาติ ไม่เปลี่ยนแปลงไป แล้วแถมมีวิตามินซี นะ มีปริมาณวิตามินซีแล้วก็สารต้าน อนุมูลอิสระ และปริมาณเส้นใยสูงครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นวิตามินซีก็สูงสารต้านอนุมูลอิสระก็สูง ไฟเบอร์ก็สูง นะครับ กว่าเขาจะได้พันธุ์นี้มาเนี่ย เขาก็ใช้เวลานะ เริ่มมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุณารุตบุญประกอบ ก็เริ่ม งานวิจัยและปรับปรุงพันธุ์ฝรั่ง เพื่อการแปรรูปเป็นน้ำฝรั่ง นะ ต่อมา สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เขาก็ทำการผสมพันธุ์แบบควบคุม ระหว่างฝรั่งหลายพันธุ์ที่มีลักษณะที่ต้องการ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เขาก็คัดเลือก ต้นลูกผสม ระหว่างแม่พันธุ์ พจ สิบสามขีดสิบ นะ และพ่อพันธุ์แป้นสีทอง ที่มีการเจริญเติบโตดีต้นแข็งแรงให้ผลดกผลขนาดใหญ่ เนื้อ และไส้สีชมพู และมีกลิ่นหอมก็จึงขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนต้น โดยการตอนกิ่ง แล้วก็นำไปปลูกทดสอบ เปรียบเทียบกับฝรั่งลูกผสมอื่นๆในแปลง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อกี้นี่คือปี สองห้าสี่เจ็ด นะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุณารุต นะแล้วก็ผู้ช่วย อุณารุตบุญประกอบและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เกรียงศักดิ์ไทยพงศ์ ก็ได้ประเมินลักษณะ ประจำพันธุ์ในแปลงทดลอง และประเมินคุณภาพผล ในห้องปฏิบัติการ แล้วก็คัดเลือก แล้วก็ตอนแรกก็ให้รหัสไว้ก่อน ว่ารหัส H O R T ก็ Horticulture ย่อมาจากพืชสวน ขีด พี สาม จากนั้นก็นำเอาต้นฝรั่ง ฮขีด พี สาม ไปทดสอบเพิ่มเติมในแปลงทดลองภายในวิทยาเขตกำแพงแสน และในพื้นที่จังหวัด กาญจนบุรี แล้วก็นำผลฝรั่งไปทดสอบการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะฮะ พอปี สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ก็ยื่นจดทะเบียน พันธุ์พืชใหม่ โดยใช้ชื่อพันธุ์ว่า ชมพูพิรุณ โดยยื่นคำขอจดทะเบียนพันธุ์พืช นะฮะใหม่ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองพันธุ์พืชเมื่อ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลักษณะเด่น ของพันธุ์ชมพูพิรุณ นะครับก็คือ การเจริญเติบโตนั้น ทรงต้นก็แผ่ดี ใบก็เป็นรูปใบหอกใบแก่จะมีสีเขียวแกม เทาอ่อนแผ่นใบไม่บิด ผิวใบด้านบนเรียบฐานใบมน หรือป้านปลายใบมนหรือป้าน ดอก นะ การเกิดช่อดอกต่อตา จะมีหนึ่งช่อ จำนวนดอกบนช่อก็มีหนึ่งดอกอันนี้ก็ทำให้ง่ายไม่ต้องคอยปลิดทิ้ง ผล นะครับทรงทรงกลม ฐานผลมีปุ่ม ไม่มีจุก นะ ผิวผลสีเขียวปนเหลืองปนเหลืองอ่อนผิวผลเรียบ ไม่มี ไม่มีสันเป็นแนวยาวตามผล เนื้อสีชมพูอ่อน และไส้สีชมพูเข้ม นะครับ คือทั่วไปฝรั่งทั่วไปเวลาเรากินเนี่ย ตัวเนื้อเนี่ยยังเขียว เพียงแต่ว่าไส้น่ะแดง อย่างหงเป่าสือใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็นฝรั่งชมพูพิรุณ เนื้อมันเป็นสีชมพูเลย อันนี้ก็เกิดจากการผสมพันธุ์ ขึ้นมานะครับแล้วก็ได้จดทะเบียนพันธุ์ไว้แล้ว การต่อยอดงานวิจัยนั้นทางวิชาภาควิชาพืชสวนคณะเกษตร กำแพงแสนก็ได้ร่วม งานกับวิสาหกิจชุมชน ชาวสวน ขุนด่านจังหวัดกาญจนบุรีเพื่อ นำไปสู่การผลิต ฝรั่ง ในเชิงการค้าและแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพเช่น ทำสมูทตี้ฝรั่ง ทำกัมมี่ฝรั่ง ชีสเค้กฝรั่งน้ำเช็ค น้ำฝรั่งสกัดเย็น นะครับนี่เขาก็เอาไปทำได้เยอะแยะ ทีนี้คุณสมบัติละเอียดนะฮะของฝรั่งพันธุ์หวานพิรุณเนี่ยนะครับ ก็ ให้ต้นแข็งแรงให้ผลดกผลขนาดใหญ่เนื้อสีชมพูอ่อนไส้สีชมพูเข้มผิวผลสีเขียวปนเหลืองอ่อนผลมีขนาดสี่ร้อยหกสิบกรัมก็เกือบครึ่งกิโลนะครับ ปริมาณของแข็งที่ละลายน้ำได้ความหวานอยู่ที่ สิบจุดเก้า บริก วิตามินซีหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิกรัมต่อร้อย ต่อร้อยกรัมนะครับ มีปริมาณเส้นใย และก็สารต้านอนุมูลอิสระ เส้นใยก็ ศูนย์จุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สิบสองจุดสอง ลักษณะเด่นคือกลิ่นหอมเฉพาะตัว นะฮะรับประทานสดแปรรูปก็ดี นะครับ มีความหวาน สิบจุดแปดสี่ บริก ปริมาณกรด ศูนย์จุดสี่แปด วิตามินซี หนึ่งร้อยยี่สิบจุดเจ็ด ไฟเบอร์ ศูนย์จุดสามเจ็ด สารต้านอนุมูลอิสระ หกสิบเก้าจุดเก้า มิลลิกรัมต่อร้อย นี่ก็คือ ฝรั่งซึ่งเป็นผลงานวิจัยของ ภาควิชาพืชสวนคณะเกษตรมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปนสิบสองกำแพงแสนนครปฐมเจ็ดสามหนึ่งสี่ศูนย์ถ้าส่งไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์นะครับ แอท ไซน์ บี ยู เอ เอ็น สองสี่เก้าสี่ ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ไอ ดี ไลน์ สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น พรีแอม สารกำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร จี เอ พี นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร